สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมนะคะ ตัวอ้อยด่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นลำสีแดงนะคะ นี่ค่ะถ้าลำใหม่ๆก็จะเป็นสีสดๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แถบก็จะเป็นแถบสีเขียวนะคะ สีเขียวแกมดำนะคะ จะออกสีค้ำๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พอแก่ก็จะเป็นสีอมส้ม แต่จริงๆเขาเป็นแถบเขียวนะคะ นะคะ ทุกตัวถ้าผ่ามาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นแถบเขียว นี่นะคะ ตัวนี้เพื่อนๆที่ซื้อจากนุ้ยอ่ะ จะต้องไปดูข้อตาเองนะคะ เวลานุ้ยขายเนี่ยนุ้ยขายยกลำนะ แต่ว่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ เวลา ขายเนี่ยปุ๊บ มันก็จะมีต้องไปลุ้นดูความด่างของอ้อยนะคะ อย่างท่อนนี้นุ้ยตัดแต่ว่าตัวโคนต้นเนี่ยไปปักน้ำอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยนะคะ เห็นไหมพอเขาโตปุ๊บ อันนี้จะออกด่างเลย ด่างค่อนข้างที่จะสวยนะคะ นี่ ตัวนี้ก็ออกด่างเหมือนกันเนี่ยค่ะ แต่ด่างไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะ ค่อยๆทยอยความด่างแบบนี้นะคะ แต่อันนี้ถ้าด่างเยอะๆมันก็จะ ออกลำสีแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็ไปลองลุ้นหาข้อตาด่างนะคะ นี่ค่ะ โดยส่วนใหญ่เพราะว่าแม่พันธุ์เขาเนี่ยจะออกใบด่างอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมไปหาข้อตาด่างกันนะคะ เพราะว่าพวกนี้ถ้ายังไม่ตัดยอดเขาก็จะเป็นตุ่มๆแบบนี้นะคะ เป็นตุ่มๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ สามารถพอเป็นแบบนี้เป็นต้น เราก็ไปตัดเป็นข้อตาได้ แล้วก็ไปลงปลูกได้เลยนะคะ ตัวที่เป็นตัวใบด่างส่วนใหญ่จะราคาค่อนข้างสูงนะ นี่ค่ะ เพราะว่าหนึ่งลำไม่แน่ใจว่าจะได้ท่อนด่าง เท่าไหร่นะคะ ว่าได้ ตาด่างเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะ แม่พันธุ์เขาอะค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะออกด่างแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ กาบจะด่างทุกกาบเลย เราต้องไปลุ้นเองนะคะว่าข้อไหนเนี่ยที่ออกมาให้ หน่อด่างนะคะ เนี่ยต้องลองไปปลูกดูค่ะ ลุ้นแบบสนุกสนุกนะคะสำหรับตัวอ้อยด่างสายพันธุ์นี้นะ พ่อแม่เขามาด่างเชื้อด่างมียังไงก็ มานะคะ นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็สอบถามได้ที่ทางไลน์ค่ะ nuyzika นะคะ ค่ะหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นทางหน้าจอก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ค่อนข้างสวยนะเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ ยังไงก็ต้องให้ลูกด่างอยู่ดีเพราะว่า อ้อยสายพันธุ์นี้นะยังไงคือกาบเขาด่างอยู่แล้วค่ะเนี่ย เห็นไหม กาบเขาด่างอยู่ทุกกาบอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ กาบเขาอะด่างอยู่แล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าด่างมากด่างน้อยขึ้นมาที่ใบมากเท่าไหนแต่อันนี้ข้อนี้ไม่ได้ด่าง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตานี้จะไม่ด่างนะแต่ว่าต้องมาลองดูอย่างอันเนี้ย เนี่ยค่ะ ข้อด่างแต่ใบไม่ด่างแต่ต้องรอดูใบโตนิดนึงเหมือนกับอันนี้นะคะเห็นไหม เขาก็ทยอยด่างขึ้นมาเรื่อยๆนะคะยังไงวันนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะวันนี้นี่ก็ลาไปก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ